ครับผม วันนี้ก็ตรงกับวันพุธนะครับ ที่ 24 พฤศจิกา 64 ครับผมนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวนะครับ ก็ได้มีโอกาสมาเปิดราคาควายอีกเทื่อหนึ่งครับผมนะครับ เป็นควายแม่สาวน้อยเด้อครับเด้อ เป็นควายแม่สาวน้อย อายุ 9 เดือนกว่าครับผม ความสูงนะครับ วิทย์ภูเขียววัดเมื่อกี้นี่ได้ 125 26 นะครับ แต่วิทย์ภูเขียวสิตีประกันต่ำๆว่า 123 ครับผมนะครับ วิทย์ภูเขียววัดได้ 125 26 ครับผม เป็นควายลำโตดีนะครับ หนานะครับ หนังหนาซาใหญ่นะครับ หน้าเขาเปิด อัตลักษณ์ชัดเจนครับผม อัตลักษณ์ชัดเจน ที่เด่นๆก็คือเนื้อหนังลำโตดีครับผม
มันบ่ได้อ่องแตก
นะครับ
มันเป็นสามอ่อง
อัตลักษณ์ชัดเจนนะครับ บ่ว่าสิเป็นตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ ข้อสองอ่องนะครับ เอิกบักพร้าวใหญ่นะครับ ไหล่กว้างนะครับ ลำโตดีนะครับ วิทย์ภูเขียวก็สิให้เบิ่งท้ายจักหน่อยเพื่อประกอบการตัดสินใจครับผมนะครับ ควายท้ายดีท้ายสวยครับผมนะครับ เป็นควายหนังหนานะครับ ควายหนังหนาเลี้ยงง่ายครับผม ควายหนังหนาเลี้ยงง่าย ควายเกรดนี้ราคานี้นะครับ ก็สิหายากแล้วครับทุกมื้อนี้นะครับ หายากแล้วสำหรับควายเกรดนี้ราคานี้ครับผม ควายสวยๆนะครับ สำหรับควายตัวนี้นะครับ ผู้ใดไวผู้นั้นได้เด้อครับเด้อนะครับ ถ้าวิทย์ภูเขียวเปิดในราคานี้ครับผมนะครับ เอาเว้ามาพอสมควรแล้วครับผม วิทย์ภูเขียวสิใส่ราคาไว้ให้พิจารณาเบิ่งนำกันครับผม สำหรับควายตัวนี้ วิทย์ภูเขียวสิเปิดในราคา 155,000 บาทครับผมนะครับ วิทย์ภูเขียวย้ำว่าควายตัวนี้เป็นตัวดีนะครับเด้อนะครับ ถ้าผู้ใดไวกับผู้นั้นล่ะครับได้นะครับ กำไลคอขาข้างหลังนี่สวยนะครับ เล็บดีเล็บสวยครับผม เล็บดีเล็บสวยนะครับ เล็บดีเล็บสวยนะครับ แข้งขาใหญ่นะครับ แข้งขาใหญ่ เอิกบักพร้าวใหญ่สำหรับควายตัวนี้นะครับ ขาหลังก็ใหญ่ ขาหลังใหญ่นะครับ โครงสร้างดีนะครับ โครงสร้างดีแข็งแรงครับผมนะครับ สำหรับเบอร์วิทย์ภูเขียวก็ 0949727595 ครับผมนะครับ ถ้าผู้ใดสนใจในสินค้าแล้วนะครับ ก็สามารถทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้นะครับ อ่ะนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวก็มีหยังหลายครับผม จึงกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
จักโตวันน่ะ
ตัวนี้ครับ ควายน้อย 9 เดือน
อันนี้มันกะสิ 9 เดือน กะสิเข้า 9 เดือนนี่ละก่อน ได้ 8 ได้ 7 เดือนกว่าเนาะ เอามาได้ 8 เดือน มัน 8 เดือนวันที่ 2 ที่ผ่านมาน่ะ